อะไร อะไร อะไรอ่อนโยนเนี่ย
เอามอเตอร์ไซค์นั่นแหละ
พ่อบ่นเยอะครับเรื่องหัวงอก ใช่
จ้าจ้าจ้า
<laughs>
สนุกไหมครับ
ไปก่อนโป้งเล่น ตอนนี้ก็ค้ำคอขนาดนี้มา กองมาเห็นโดดลอยข้ามผ่านบันไดแล้วมาต่อตึ๊บนี่แล้วหันมานี่มองต้องเอ็นเองให้เรา ปั๊บรับหน้าทางนู้นมอง มองปั๊บก็รับทางนี้
มา เด็กที่นี่ไปโดดจะกระปก
ทำทำทีละคัดทีละนะ
โอเค
อันนี้เอาแค่ถ้าถ้าถ้าคนตกแค่นี้ลงแล้วจะหันมอง หันมองเสร็จปั๊บรับทับทิมลง มองมองมองตอนนี้ทับทิมลง อันเนี้ยเราปล่อย
ลงมาเนี่ยมันจะมาบังอย่างเงี้ย
ปล่อยหลุดใช่
อันนี้ปล่อยหลุดแล้วจังหวะที่อันนี้เข้านี่มาพอดีมันเหมือนเห็นลอยมาก็ทางนี้เข้าพอดีก็ตึกกันเดียวทับเดียวกัน
ครับคือตก
ปั๊บก็
กระปบเข้านี่ ปั๊บอมเลือดอย่างเดียว
ห้าสี่สามเจ็บไปยังสี่สามสอง
พัดพัดพัด มาไม่ได้เออ ต้องมาตรงนี้ เนี่ยแต่ตรงนี้เนี่ย
ไม่ดีทางนู้นดีแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมาทางนี้ตรงนี้จะบังทางนี้ เอออย่างงี้ได้สวย
ขออนุญาตขึ้นไปใหม่
เชิญครับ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 
สี่ สามสอง
อย่า
เชิญ
อะไร ไม่ไม่ไม่ผมมีผมมีตัวนี้อ่ามีกล้อง
ห้าสี่สามสองโดด ถึงถึงปั๊บจะทิมถึงพอดีถึงถ้าทิมรับคำว่าถึงแล้วหนูรับ action ตั้งไปนู่นปั๊บไปนู่นปั๊บคนคนอ่าอยู่งี้อยู่ ได้เฟรมอยู่นะ
ได้อยู่
ค่อยๆถอย
ถอย
ปล่อยหลุดเฟรมสองคนนั้น หน้า
ต้อง
หน้าค่อยๆเดี๋ยวพ่อจะมาแล้ว ปั๊บปื๊ดจังหวะนี้ตกปุ๊บไปนู่นปั๊บ ได้ประมาณนี้นะผมไม่รู้ยังไงนะเดี๋ยวว่ากัน
ทิ้งตัว
ผม ถ้าผมว่า จะผ่านเซ็นเซอร์ว่าถ้า
สี่ สาม สอง
ไอ้ของดี พ่อแก พ่อแกคนเดียว
ถอยไปเปลี่ยนถอยไปถอยไป ถอยไป
อย่าอุซาน
หายไปปั๊บหายไปอย่างนี้มาคอมนี่ปั๊บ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 พยายาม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 
พอแล้วอุซาน
อย่าลูก
อุซานอยากกินเนื้อคนนะเสือไป
ปั๊บคนมาคอมไว้แผลไปนู่นแล้ว
ผลมาแค่ปั๊บผลมาคอมไว้ผลคอมปั๊บปั๊บปั๊บผลเงยขึ้นเงย
อยากกินเนื้อคน
เอ่อกินเนื้อคนตอนเป็นเป็นเป็นแน่นั่นเดี๋ยวตอนตอนเป็นเสือเป็นอุทานนี่ปั๊บถึงแม่แล้ว
อุซาน อุซานอย่าลูก
แม่มาเรื่อย
อุซานอย่า อุซานอย่าอย่าลูกอุซานอย่าทิ้งแม่ไปอุซานอุซานอย่าทิ้งแม่ไปลูก
ๆอันนี้มองตาม
จ้าวสมิง เริ่มตอนแรกพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายนนี้ เวลา สองทุ่มครึ่ง
ถึงข้าจะตาย แกก็ไม่มีวันได้หัวใจของข้าเด็ดขาด
ก็คอยดูแล้วกัน